สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเมย์สิพาไปเก็บเห็ดพุ้นน่ะ หมุนป่านี่ล่ะพี่น้องจ้า พุ้น ป๊าด แต่เบิ่งขอนนี่พี่น้องจ้า ยังสุเบิ่งคักๆ ก่อนพี่น้องจ้า พุ้นนะ โอ้ งามคักเนาะ ป๊าด สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ย งามคัก ขอแก๊กจักหน่อยกันเด้อ เช็คจักหน่อยกัน งามคัก เก็บบัดทีนี้ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำยายเมย์ เอิ้นอีกก่อน ได้แต่คำว่าเก็บหั่นละ มื้อนี้มาไกลอีหลีเด้อ มื้อนี้พี่น้อง ขับรถมาไกลๆ มันหมาน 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 อันลืมถุงมือ อันเว้าอีกก่อน ถุงมือผ้าไหมพี่น้อง มาใส่ข้างหนึ่งเนาะ แล้วก็จับอันขากล้องมันจั่งบ่เย็น กลับไปเบิ่งอยู่ในรถ วานอยู่ในรถบ่มี ไปเบิ่งแล้วก็บ่มี บ่ได้เอาถิ่มใส่รถไว้ ไปทางใต้พุ้น ดอกใหญ่ ตอนน้อยๆ เพิ่นก็ออกหลายเด้ คันเพิ่นได้ออกนำหม่อง ลางตอก็เป็นตาออกหลายๆ ก็บ่ออกเด้ ย่างนำกันอีกพี่น้องพุ้น ว่ามันเก็บเบิดแล้ว ข้างใต้พุ้น บ่เห็นเนาะ เอ้า เครื่องบินมา เสียงเครื่องบิน พุ้นน่ะ เอาบ่เบิดทางใต้ เดี๋ยวเบิ่งงานนี่ สิเว้าพื้นผัวสู่ฟังพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นสิปลอมตัวเป็นผู้ร้ายว่าซั่น เพิ่นเว้าเนาะ สิมาจับยายเมเพิ่นว่า บ่ สิมาจับยายเมไปอันนั้นว่าซั่นเพิ่นว่า ไปเรียกค่าไถ่ <laughs> สิปลอมตัวเป็นผู้ร้ายมาจับยายเมไปเรียกค่าไถ่ว่าซั่น หาแต่เก็บเห็ดดีหลายบ่แล้วว่า เก็บเขาก็บ่ได้มาเก็บผู้เดียวเด้หั่นดอก เขาก็มีลูกมีหลานมานำอยู่เด้ เขาบ่เว้าบ่ปากซื่อๆหั่นดอก อยู่เบื้องหลังหั่นดอก <laughs> เขาบอกแต่อยากหัวอยากหัว ไผสิมาผู้เดียวหั่นดอก นี่สองดอกนี่ ไผสิมาผู้เดียวเป็นหั่นดอก พี่น้อง ออกนำสิเนาะ งาไม้ เก็บแต่เห็ด เก็บมาละ คันบ่มาเก็บมาหาก็สิได้คลิปบ่เนาะพี่น้อง แม่นบ่ จักสิเอาหยังลงให้เบิ่ง นอกจากเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเท่านั้นเนาะพี่น้องจ้า ก็บ่มาเก็บบ่มาปานก็บ่ได้คลิปสู่พี่น้องเบิ่งแล้ว ก็บ่ได้ฮอดเห็ดพู้นแหล้วเนาะ เห็ดก็บ่ได้ คลิปก็บ่ได้ละ พู้นน่ะ ปานว่าเห็ดอันนั้นเนาะ แต่เบี้ยเริ่มเห็ดอีหยังบุ ถึงว่าเน่าแล้วก็มีนี่ เน่าเลย อันที่บ่เน่าก็เอา ใบไม้ปก ข้างล่างพุ้น มันเห็ดอีหยังพุ่นนะ โอ้ เห็ดอันนั้นต้นนั้นนะ เห็ดนางรมสีส้มพี่น้อง ป๊าด กินได้เด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่ากินบ่ได้เด้อจ้ะ กินได้ กินได้ เก็บเอาก่อน ดูเขาว่าไง นางรมสีส้ม ยังบ่ทันได้ใหญ่เบิดพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะ มันว่ากินบ่ได้ นางรมสีส้ม พอละ ได้หลายเติบพี่น้อง ไปหมกใส่ไข่แซ่บ มันงานอันนี้พี่น้อง จนเหี่ยวจนแห้ง โอ้ย เย็นมือ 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 ลมวีวี โอ้ย เก็บ คือฝนสิตกนี่ ต้องเก็บฟ้าวๆ ละมื้อนี้พี่น้องจ้า เก็บฟ้าวๆ คือจั่งฝนสิตกนี่ พุ้นน่ะ ลมมาอีกแล้วพุ้น มาเด้อพี่น้อง มาเก็บนำอันยายเมย์อีก เห็ดหูหนู ป่าประเทศเยอรมันคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องจ๋า เย็นมือ ลืมเอาถุงมือผ้ามาใส่ อันจับอันนี่ จับขากล้อง ออกกำลังออกป่านี่เนาะพี่น้องเห็ดกำลังออก บ่ค่อยได้ดอกใหญ่ปานใด แต่มันได้มาแล้วมันก็ต้องเก็บแล้วพี่น้องมาไกลเด้นี่ มื้อนี้มาไกลมาแล้วก็ต้องได้เก็บ ป่า มืดเข้ามาแล้วคือฝนสิตกนี่ น่ะเห็นบ่พี่น้อง ออกอยู่เนาะ แต่สิเริ่มออก เก็บหม่องละเล็กละน้อย พู้นน่ะ ทางใต้พู้น นี่พี่น้องอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่นะกินได้คือกันแต่มันบ่แซ่บพี่น้องจ๋านี่ นี่ กินได้อยู่แล้วจ้ะแต่ว่าบ่แซ่บนี่เคยเอาไปกินแล้วนี่ เห็ดหูหนูสายพันธุ์นี่ กินได้แต่มันบ่แซ่บ มาหมุนไปนำกันพี่น้องหมุน ย่างมาตั้งไกล พอเดี๋ยวจะละเฮียนลงไป สองสามดอกเก็บตื่มกัน น่ะย่างมึงน้ำหองนี่ ลมวีวีเป็นตาง่าไม้หักคัก เหลียวเห็นบ่พี่น้องจุ่มหนึ่งพุ่น จุ่มหนึ่งเนี่ยคืองามแท้ งาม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  เออ ไม่ก็ได้เนาะ งามงามพี่น้อง มันออกบ่หลายเนาะ ออกบ่หลาย โอ้ย ลมพัดจนเหี่ยว ลมพัดเหี่ยวหมดเลย เบิ่งข้างบนดูมีบ่ โอ้ ก็มีอยู่แต่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่เนาะ บ่ทันได้ใหญ่อยู่พุ้น ยังไม่ใหญ่เลย <laughs> เรียกเอาดอกใหญ่ๆ เนาะ ดอกน้อยๆ ก็ปล่อยเพิ่นไว้ โอ้ หลายอยู่พุ่นน่ะ ดอกน้อยเนาะ พุ่น แต่ดอกน้อยๆ โอ้ย มีแต่ดอกน้อยๆ ตื่มไปพี่น้อง ดอกงามๆ ไหม <laughs> นะ งามหน่อยสิ เฮ้ย เพิ่นหัวตะออกเนาะ เห็ดป่านี่เนาะ อุ้ย เหี่ยวเบิดแล้ว เพิ่นหัวตะสิออกเห็ดป่านี่พี่น้อง นะ หลายอยู่แต่ว่าดอกน้อย เฮาก็หาเอาแต่ดอกใหญ่ๆ เพิ่น เพิ่นหาแต่สิออกเห็ดป่านี่ บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ทางบัดนี้ โอ้ ย่างมาตั้งไกลทางนี้ บ่มีแล้วพี่น้อง ออกไปหารถแล้วจ้ะ นี่ นี่ได้ ตั้งบ่อยู่ ได้หลายเติบพี่น้องจ้า วันนี้ได้หลายเติบ ได้หลายเติบ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ยายเมนเว้าบ่ออก <laughs> ปีนเขา
นี่พี่น้อง ได้มาก็ต้องมาล้างสิล่ะพี่น้องจ้า คันบ่ล้างบ่ได้ มันสกปรก ขี้ดอกขี้ดินเนาะ พวกถอกพวกทากพวกหมอกพวกแมงอิหยังให้มันได้ออกนะพี่น้อง ล้างเลย ล้างสามน้ำนี่ มื้อนี้ก็หมานหมานพี่น้อง มื้อนี้หมาน สมอยากไปอยู่ดอก มื้อนี้ก็ได้ไปไกลเด้พี่น้อง ได้หลาย มื้อนี้ก็ได้หลาย ล้างสามน้ำไปผึ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ต้องล้างเนาะ เอาละ ได้สามน้ำแล้วบัดนี้เฮาตากแห้งแล้วเฮาก็กิน เฮาเอามาแช่น้ำ เฮาก็ล้างอีกคือเก่าล่ะพี่น้องจ้ะ มาแล้วก็มาล้างคือเก่าสิล่ะจ้ะ นี่ได้ของมื้อนี้พี่น้อง นี่ เก็บมามื้อใดก็มาล้างเฮ็ดจังซี่ล่ะ คู่มื้อ คู่มื้อ <laughs> คู่เทื่อ คู่เทื่อพี่น้อง ได้มามื้อใดก็มาต้องมาล้าง คู่เทื่อเฮ็ดจังซี่ล่ะจ้ะ ไปเรื่อยๆ